อิติปิโสภะวาระหังสมมาสมพุทโธวิชาจารณะสัมพนโนสุขโตโลกวิูุานุตโรบุริสัทธมัสสารธิสัทธาเทวมนุษานังพุทโธพระควาติสมมาฆาโตพระควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจตังเวทิตาภูวิยูหิตเสุปฏิปันโนภะขวาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะขวาโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะขวาโตสาวกสังโฆ สามีจิปติบันโนพระขาววัตโทสาวกสร้างโคญาธีทางจตารีปุริสายุคานีอัฐาปุริสาปุคาลาเอสาพระขาววัตโทสาวกสร้างโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีการะนิโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกัสสามันติจินดามานีปียังมันตังยัสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวาโอราหังปะพุ พุัญจมหาราชาตาวังมังปสัทโทนทีปังการเทโบสุปเสธีกินจีเทวโวเยสโกปัชังนัสสามิงกินเนวาทัตตาปียังกันตาสาริปุตโตภาวันตุเมสิธีลาภังชนานาเยมณีจินดาปียังจ่านาังสาเพชนาภะหูชนาปียังมามะสากตาวาพุทธารัตนันางอุสถังอุตมังวารัง หีตังเทวมนุษานางพุทธเตเชนะโสตทีนานสันตุปะทวาสะเพทุขาวุปัสเมนตุเตสังกตวธรรมารตานางโอสาถังอุตมังวะรังปะปะลีลาหูปัสมะนางธรรมเตชนะโสตทีนานสันตุปะทวาสะเพพระยาหุปัสสเบนตุเต สกตวาสังขารตานังโอสาทางอุตมังวารังยังหูเนยยงปางหูเนยยงสังฆเตเชนะสโสตาีนานสันตุปัทวาสเพโรคาวุปสเมนตุเตอิติปิโสภะควาระหังสมาสพุทโธวิชาจารณะสัมปนนสุขโตโลกาวิทุอนุตโรปุริสธรรมาสราธิสถัดาเทว่ามนุษย์นางพุทโธภควาติ วัสดค่โตพระคาวว่า,า,ต,วาวตาธรรมโมสันทิติโกากาลิโกเอหีปสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิต,วาวตาโปวินจุหิติสุปฏิปันโนพระขาวว่าตสาวกัสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขาวว่าตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระขาวว่าตัวสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนพระขวาวว่าตสาวกสังโฆแา่ที่ทางจตาริปุริส ah า,ายุคานิอัฏฐปุริสปูคาลายเอสาพระขาวะ่าตสาวกสังโฆอาหูเนยโยพาหู ปาหูเนยโยทาขีเนยโยอัญชาลีการานโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกัสสัมันติจินนามันปิยังมันตังยัสังหะสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวาโอราหังปะโพปะพตันจามหาราชาตาวังมังโพสัทโนทีปังการิเทวสุปุสเสธิ เศรษฐีกินจีเทโวเยสาโกปัชังทัศมิ่งกินเนวทัตาปียางกันตังสาริปุตโตาวันตูเมสิธีลาพังเชนานะเยมนีจินดาปียังจะท่านท่านังสัวเพชนาผ้าหูช่นาปียางมากะสกตาวาผู้ทธารัตานางโอสาทางอุตมังวรางหีตังเทวมนุษย์นางผู้ทธาเตเชนะโสตทีนานาสันตูปัทวาสเพชร ผู้ขาวูปัสสเมนตุเตสกตวาธมาราตานังโอสาทางอุตมังวารังปาริลาหูปัสสะไมนางธรัรมมะเตชนะโสตทีนานะสันตุปทาวาสาพพาัพาพะยาวูปัสสเมนตุเตสกตวาสังฆาราตานังโอสาทางอุตมังวารางังอยยาหูเนยยางปะหูเนยยางสังฆเตเชนะโสตทีนานะสันตุปทวาสัพีโรคาวูปัสสเมนตุเต <c oughs> อิติปิโสพระคะวาระทังสมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมันนสุขตโลกาวิทูอนุตารปุริสธรรมะสารทิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคควาติสวัค้าโตพระคาวาตาธรรมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะเข้าวัตโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะเข้าวัตโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนภะเข้าวัตโตสาวะกะสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะเข้าวัตโตสาวะกะสังโฆยาติทางจตาริปุริสายโยขานิอัฐาปุริสปุคาลาเอสาพภะเข้าวัตโตสาวะกะสังโฆอังหูเนยโยปะหูเนยโยท่ยา Likewise, ีเนยโยอัญชลีกะระเนโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกะสาม จินดามณนปียังมันตังยัสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอราหังปะโพตันจัดมหาราชาตาวังมังโปสัตโทนทีปังกาเรทิวสุปเสทิกินจีเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัาตาบียังกันตังสารีปุตโตภาวันตูเมสิทธิลาพังชนาน้าเยมาิีจินดาปียังจะท่านางสัพเฮชนา ข้าหูชนาปียังมามาสากัตตวาพุทธารัตนังโอสาทังอุตมังวาราังหีตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสตทีนานาสันตุปะทาวาสเีทุขาวุปะสเมตุเตสกัตตวาธรรมารัตนังโอสาทังอุตมังวาร,างร,รังปาริลภูปัะสสานังธรรมเตเชนะโสตทีนานาสันตุปะทาวาสภีพ,พายาวุปะสเมตุเต สกัตวสังฆาัตานังโอสถทางอุตมังวรางอาหูเนยังปางหูเนยังสังฆเตชะนาโสตทีนานสันตุปัทวาสเพโลคาวุปัสสนตุเตชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะหานาสัตตุสัจสางพังราสังเยปีวิงสุนะราสาวพาตันหังการาทโยพุทธาอัต วิสตินายกาสะเพปฏิที่ตาไมหังไมตะมัทธเกเต,เตมุนิสาราสีเสปติที่โตไมหังพุทโทธธรรมโ้ทวิโรจเนสังโฆปฏิที่โตไม่หังอุเรสภาคูนาการโรหาทถาเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะถ้าคีนีุกทันโยปิดที่พาคัสมิงโมคันลานโนจะ วามาเกท้าขีเนสาวะเนไมหังอาสุงานันทาราหูโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสะโตปิดที่ภาคสมิงสูริโยวะปะพังการโรนิสินุสิรีสัมปันโนโสพิโตมูนิปุงขะโวกูมารกัสโปเทโรมะเฮสีจิตตะวาท่าโกโซไมหังวาท่าเนนิต นิจจังปฏิทาสีคูนาการโรปุนโูอังคุริมาโลมาโรจัอุปาลีนันทาีิวาลีเทลาปัญจอีเมชาตานาราเตติลตีลกามาเมเสเสสาสีติมหาเทรราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติ มหาเถราชิตาวันโตชิโนรัสาชาลันตาศีลาเตเชนะอังฆามังเคสุสันทิตาราตนางปูราโตอาสีทาคีนีเมตาสุตตกัางท่าชาคับปัชชะโตอาสีวามีอังคุลิมาลก,กังขันทาโมระปริตันจะอาดานาติยะ สุตตะกังอาสาเกชาทานางอาสิศีสาปาการสันทิตาชินานานาวาสังยุตตะสัตตปาการะลังกาตาวาตะวาตะปิตาทาสัญชาตาภาหิรัตชตุปัทะวาอาเสสาวินายังยันตุอนัตาชินา เทชาสาวาสโตเมสกิจเจนะสาธาสัมพุทธาปชะเลชินะปชาระมัชัมิวิละวิหารันตังมาหิตาเลสาธาปาเลนตูมังสภเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวามันโตสุสุคุตโตสุระโขชีนานุภาเวนะชิตุ ปัทถาวธรรมานุภาเวนชิตาริสังคโฆสังฆานุภาเวนชิตันตาระโยสัมสัตธรรม,มานุภาวานุภาวาปาลิโตจารามิชินะปัญชาเรติพาหุงสหัสมะพินิมมิตาสาวูทันตังฆาริเมคาลังอุทิตโคราศาเสนามารังธานา กานาที่ธรรมะวิธีนาวชิตาวามุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชะยะมังฆาลานิมาราติเรกามาพิยุชะยุชิตะสภาวะรับตีโครัมปานาลลวากามาธา,าทะมทะททัยักขังขันตีสุทันตะวิธีนาชิตาวามุนินโท ตันเตชัาสาภาวตุเตชายามังคาลานีนาลาลิคิงข้าเชาว่ารังอาติมัตะภูตังทาวคิจกรรมสะนีวะสุทารุนันตังเมตตามผู้เสกาวิธีนาชิตาวามูนินโทตันเตชาสาภาวัตุเตชายามังคาลานีอุกะคิตะขาฆามา ติหัตถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะ่าทางคู่รีมาเลวันตังอีทีพิสังคาตะมนโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชายามังคาลานิกาตตวานากาธรรมุธารังอีวะคับพินียะจินใจาย,ยาทุทะ ว่าจานางชาณกายามาเชสันเตนสมาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชายามังฆาลานิสัจังวิหายามัติสัจจกะวาทาเกตุงวาทาพิโรปีตะมะนางอาติอันทาภูตังปัญญาปาริปชาลีโตชิตาวามุนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชายามังฆาลานินันโทปานันท่าผู้ชาคัง วิผู้ทางมาหิทิงปุตเตนาเทระผูช้ชาเคหเนาธ่ามาถ้ามาปยันโตอิทูปะเทสาวิธีนาชิตาวามูนินโทตันเตชาสาวะวะตุเตชายามังคาลานิทุคาหาทิฐิผู้ชเาเคนะสุทัตุทะ